ก้องซด พชร์มู
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดพชร์มูค่ะ วันนี้ก๊อฟแก๊ปค่ะ
เจิ้นนะฮะ
พี่เจิ้นวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ
ฮะ
ว่ารายการของเราเนี่ยจะพาผู้ชมนะคะ มามูกับเทพเจ้าค่ะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยเป็นอะไร
<laughs> ร้อน <laughs> ครับ
ทนก่อนนะคะเพื่อความปังในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเทพเจ้าในวันนี้ที่พี่ก๊อฟแก๊ปจะพามามูเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีคนแชร์เยอะมาก
ครับ
นะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยจะประทานความปังความสำเร็จนะคะ นั่นก็คือเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่ที่นี่เลยของอาณาจักรเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ถูกต้องครับ
พี่ก๊อฟแก๊ปจะพูดแค่ตอนเปิดเพราะว่ารู้เลยว่าพี่เจิ้นเป็นลูกศิษย์ท่าน
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหมู่ข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ไป
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านในศาลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับเฮียชัยครับเฮียชัยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
เฮียชัยครับได้ข่าวว่าที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยสร้างโดยศรัทธาล้วนๆ
จริงๆแล้วเปรียบเสมือนเป็นศาลส่วนตัวศาลบุคคลศาลประจำตระกูลนะครับของตระกูลผมสร้างเสร็จแล้วก็มีว่าลูกศิษย์อากงที่เคยศรัทธาเคยเป็นลูกศิษย์เก่าอะไรเงี้ยครับมาขอเปิดไหว้
ค่ะ
เราก็เลยให้เปิดไหว้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่ทางครอบครัวคุณชัยได้เจอมานิดนึงได้ไหมฮะ
คือครอบครัวผมเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยลำบากมากก็คือฐานะลำบาก ทุกอย่างลำบากหมดป้าก็ทำอาชีพเก่าซึ่งอาชีพเก่าผมไม่ระบุอาชีพอะไรแล้วกันแต่ไม่ดีครับ อากงท่านก็มาช่วยให้เปลี่ยนอาชีพแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตคือป้าผมเมื่อก่อนเนี่ยท่านเป็นร่างทรงอากง
อืม
แต่ป้าผมเนี่ยเขาไม่ชอบการทรงเจ้า
ค่ะ
อ๋อ
ท่านก็เลยแนะนำให้ให้เนี่ยไปทำการค้าอย่างนี้นะถึงจะดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยเริ่มไปทำให้พี่ชายผมไปทำการค้าค้าขายอะไรเงี้ยครับ
วิธีการบูชาล่ะคะ
วิธีการไหว้นะครับก็คือจุดธูป5ดอกไหว้อากงนะครับ แล้วก็ของเส้นไหว้อากงนะครับก็จะมีส้ม5ลูกแล้วก็มีผลไม้5อย่างนะครับแล้วถ้าเราจะบนขออากงสิ่งไหนก็ แนะนำให้บนเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งอะไรครับเพราะสารนี้ก็จะนำข้าวสารอาหารแห้งแล้วไปแจกคนที่ผู้ยากไร้ที
อ๋อ
โอ
หนึ่ง
ก็คืออย่างที่เฮียชัยได้บอกว่าคือศาลเนี้ยจริงๆเราทำขึ้นมาคือไม่ได้เก็บรายได้อะไรเลย
้
ไม่มีครับ
ไม่มีรายได้อะไรเลยแล้วก็
ไม่มีตู้รับบริจาค
ไม่มีตู้รับบริจาคด้วยแต่ว่าคนที่มาขอพรอากง
ครับ ครับ
ครับก็จะนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าพวกน้ำแพ็คเนี่ย
ครับ
มาแก้บนแทน
ถวาย
ครับวิธีการแจกทานเราก็จะแปะป้ายข้างหน้าศาลไว้ว่านี้มีแจกข้าวสารนะครับแล้วชาวบ้านบริเวณแถวนี้ก็จะมาต่อแถวรับข้าวสารกันเอง
อ๋อ อ๋อนะครับถือว่า
ถือว่าเป็นโรงทานด้วยเนาะ
ลงทานด้วยเนาะผมชอบหนึ่งอย่างเลยคือชื่อครับทำไมถึงใช้คำว่าศาล
ใช่ครับ
อาณาเขตเจ้าพ่อเห้งเจียครับ
เพราะว่าป้าผมเนี่ยเขาคงจะมีนิมิตอะไรสักอย่างนะครับว่าอากงอ่ะเขาจะสื่อความหมายว่าในศาลเนี่ยจะไม่มีเทพเจ้าองค์อื่นเลยนอกจากอากงเฮ่งเจียอย่างเดียว
อืม อ๋อนะครับแล้วผมเห็นเลยด้านหลังเนี่ยมีหลายปางมากๆนะครับ
ครับ
คือช่วยบอกนิดนึงได้ไหมครับว่าแต่ละปางมีความพิเศษอย่างไรครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือองค์ด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นอากงปางสามเศียรหกกรนะครับ
หินอ่อน ค่ะ อืม
อากงองค์นี้จะเป็นปางที่สู้กับเทพเจ้านาจารในตามตำนานนะครับ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็องค์ข้างในองค์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นปางสำเร็จอากงไต่เสียหกโจ้ครับปางสำเร็จนะครับ แล้วก็ด้านขวามือไล่เป็นต้นมาก็จะเป็นปางสำเร็จหมดเลยนะครับ
อ๋อแต่ผมสะดุดเห็นองค์หนึ่งครับเป็นองค์หินอ่อน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปขององค์นี้เป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์อากงที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอากงให้ท่านสร้าง รูปปั้นอากงไต่เสียหกโจ้นะครับแล้วท่านก็อยากจะสร้างอากงแต่ว่าอยากสร้างไม่เหมือนใครก็เลยไปแกะไปจ้างเขาแกะสลักจากเมืองจีนมาเป็นอา
โอ้โห
อ๋อ
กงปางหินอ่อนนะครับหนัก1 ตันเนี่ยครับ
โอ้หนึ่งตันเลย
โอ้โหมาจากเมืองจีนเลยเหรอเฮียชัยแล้วเฮียชัยก็บอกว่าเป็น
ใช่ครับเมืองจีนครับ
องค์เดียวในประเทศไทยด้วยเลยใช่ไหมฮะตอน
ครับ
ใช่ครับใช่ครับที่เป็นอากงหินอ่อนครับ
นี้ โอ้โห แล้วความเชื่อล่ะคะเรื่องการขอพรนะคะกับ
ครับ
เทพเจ้าเนี่ยขอพรเรื่องอะไรคะ
ส่วนมากที่แนะนำให้ขอพรนะครับหน้าที่การงานนะครับ การค้าขาย สุขภาพอะไรเงี้ยครับ นะครับประมาณนี้หลักๆนะครับ
หลักๆเลยที่แบบว่าจะได้กันไปเลยโอ้โหอันนี้ก็คือขอปุ๊บปังเลยนะคะแล้วก็มีเคล็ดลับไหมคะในการขอพรเทพเจ้าเฮ่งเจียค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ต้องทำเองต้องมีตัวเองนะทำเองประมาณ 70% อากงช่วยส่วนที่เหลือ
ครับ
ค่ะ
นะครับตัวเองก็ต้องทำให้มีหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยครับ
แต่เมื่อกี้ค่ะพี่เจิ้นค่ะเฮียชัยก็ได้เล่าด้วยเนอะว่ามีปาฏิหาริย์ด้วยอย่างมีพี่ท่านหนึ่งเนอะที่เคยเหมือนแบบว่าติดหนี้อ่ะ
ครับ
เนอะเฮียชัยอันนั้นช่วยเล่านิดนึงได้ไหมคะที่ได้มาขอที่นี่จนสร้างโดมข้างนอกออกมาเลยค่ะ
ครับก็เป็นลูกศิษย์เอกของ ศาลอากงที่นี้นะครับก็รู้จักกันมานานแล้วเมื่อก่อนเมื่อ30ปีที่แล้วครอบครัวเขาติดหนี้อยู่ประมาณ50ล้านนะครับเมื่อ30ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็มารู้จักอากงนะครับแล้วก็นับถืออากงแล้วก็อากงเขาแนะนำต่างๆนะครับให้ท่านไปทำอย่างงู้นให้เขาไปทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจนชีวิตเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จเป็นโรงกลึงอยู่ที่นครปฐมมีครับ
โอ้โห
ครับ
อนาคตอยากสร้างอะไรขึ้นมาอีกไหมคะเฮียชัย
ก็ คิดว่าอยากจะสร้างโรงเจนะครับ
โอ้โห
อื ม
โรงทานโรงเจอะไรอย่างเงี้ยครับครับแต่ยังเป็นอนาคตอยู่
ถือว่าเป็นกุศลที่ดีมากนะพี่เจิ้นนะเพราะว่าแค่การเปิดขึ้นมาโดยที่ให้คนเข้ามากราบไหว้ศรัทธาแล้วก็ไม่มีแบบค่าใช้จ่ายใดๆเลยอ่ะให้มาขอพรกันนะก็เหมือนกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งมีแบบพลังศรัทธาเยอะมากนะเฮียชัยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนรวมถึงเฮียชัยด้วยนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ก้องซด
พชร์มู